โอ้โห หวานเจี๊ยบ โบว์เมลดาในลุคสาวหวานกับเดรสตัวสั้น ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างโบว์เมลดาสุศรีเพราะสวยวันสวยคืน แถมหลังจากที่ย้ายมาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามก็มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงละครผลงานการถ่ายแบบโฆษณาและพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังอีกนับไม่ถ้วนล่าสุดก็ได้ออกมาเผยลุคสุดหวานหลังเข้าร่วมงานอีเวนต์จากแบรนด์ดังซึ่งลุคนี้ก็ดูสวยหวานและออกแนวลูกคุณหนูสุดๆเอาเป็นว่าจะลูกคุณหนูคุณใจขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยค่ะน่ารักน่าชังหวานมากที่สุดละสวยชุดสวยหวานน่ารักจังงับงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยแหละค่ะเพราะลุคนี้สวยหวานแถมยังดูขี้เล่นสุดๆด้วยโดยเฉพาะตอนที่กำลังมีของกินตรงหน้าเอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากจะติดตามภาพนอกจอของสาวคนนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram bo underscore melada กันได้เลยเพราะมักจะมีภาพความสวยนอกจอออกมาให้ได้ติดตามตลอดอยู่แล้ว